นางสาวกมลทิพย์ ทิพย์เจริญพร ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เกิดวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี ห้า เดือน สิบเก้า วัน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนนครสวรรค์ จบการศึกษาประกาศนียบัตรพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นสูง จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสวรรค์ประชารักษ์ จบการศึกษาปริญญาการศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยนเรศวร เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลไพศาลี ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลท่าตะโก ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปฏิบัติงานณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ถึงปัจจุบัน คติประจำใจ ถ้าเราไม่ปล่อยวางอดีตก็จะไม่รู้จักอนาคต ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วชีวิตจะมีความสุข เกิดเป็นคนต้องไม่ลืมบุญคุณคน นางกนิกาเลิศเดชะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงาน เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน ยี่สิบสาม วัน การศึกษา ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาการจัดการทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ครอบครัว สมรสกับนายประทวนเลิศเดชะ ข้าราชการบำนาญโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์ มีบุตรชายสองคน หนึ่ง นายรณพัฒน์เลิศเดชะ ตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายบริหารภาพลักษณ์องค์กรและกิจกรรม มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และมูลนิธิเพชรรัตน์สุวรรณธนาวังรื่นฤดี สอง ร้อยตำรวจเอกณัฐพล เลิศเดชะ ตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลบางรักกรุงเทพมหานคร ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตร ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ และในปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งหัวหน้างานพัสดุก่อสร้างและซ่อมบำรุง กลุ่มงานบริหารทั่วไป คติพจน์ในการทำงาน ทุกความพยายามใช่ว่าจะเกิดความสำเร็จ แต่ทุกความสำเร็จจะเกิดจากความพยายาม
ค่ะสวัสดีค่ะเอ่อกมลทิพย์ทิพย์เจริญพรค่ะ หรือน้องๆเขาเรียกเรียกกันพี่เลนะคะ ก็มีความรู้สึกเอ่อดีใจค่ะ แล้วก็มีโอกาสที่ได้มาบรรจุเข้ารับราชการนะคะ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ทำให้มีโอกาสดีๆ ที่ได้ดูแลเอ่อสุขภาพของประชาชน และการป้องกันโรคของประชาชนนะคะ สำหรับเอ่อชีวิตการทำงานที่ผ่านมานะคะในการรับราชการนะคะ ตั้งแต่เริ่มปีเอ่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เอ่อการทำงานก็มีราบรื่นบ้าง ไม่ราบรื่นบ้าง แล้วก็ได้พบกับปัญหาอุปสรรคในการทำงาน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีโอกาสเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ จากเจ้าหน้าที่ท่านผู้อาวุโสนะคะ ซึ่งงานบางงานเนี่ย จำเป็นต้องใช้ประสบการณ์ในการทำงาน โดยการฝึกปฏิบัติงานจริง โดยการ on the job training นะคะ ค่ะค่ะ ตอนนี้สำหรับในเรื่องของการทำงานนะคะในในในช่วงยุคหลังยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่ามีน้องเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะที่บรรที่บรรจุเข้ามาทำงานใหม่ๆซึ่งซึ่งเป็นน้องเอ่อรุ่นใหม่ๆเป็นแล้วก็ในขณะที่ต้องมาทำทำงานควบคู่กันกับเจ้าหน้าที่ระดับอาวุโสรุ่นเก่าค่ะตอนนี้จะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยมันเอ่อความสำเร็จจะเป็น ไปได้เป็นไปไปได้ยากแต่ถ้าหากมีการผสมผสานนะคะในเรื่องของการทำงานโดยการที่เอ่อเจ้าหน้าที่รุ่นอาวุโสค่ะได้มีการสอนงานหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในเรื่องของประสบการณ์ความชำนาญในการทำงานนะให้แก่ให้แก่น้องเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ๆนะคะ แล้วในขณะที่น้องน้องเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ๆค่ะได้มีได้ได้มีการ ให้การช่วยเหลือ เอ่อในเรื่องเทคโนโลยีหรือความถนัดต่างๆนะคะให้กับเจ้าหน้าที่อาวุโส เอ่อรุ่นรุ่นรุ่นพี่ๆอะค่ะซึ่งไม่มีความถนัดในเรื่องนั้นๆนะคะอย่างเรื่องในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆหรือในเรื่องของ ไอ ที นะคะซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยน้องๆรุ่นใหม่ตรงนี้ก็ถือว่าถ้ามีการช่วยเหลือกันนะคะระหว่างเจ้าหน้าที่อาวุโสรุ่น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 เก่ากับน้องๆเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่ค่ะก็จะสามารถทำให้การดำเนินงานนั้นเป็นไปด้วยดีๆนะคะแล้วก็สำเร็จแล้วก็เกิดความรู้สึกมีความสุขในการทำงานไม่เกิดความคับข้องใจในการทำงานนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะมีความสุขด้วยกันทั้งคู่นะคะ
ฝากถึงคนรุ่นหลังๆช่วยผสมผสานกับคนรุ่นใหม่ ให้ ทำงานลุล่วงไปได้ดีถ้าคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าได้ผสมผสานทำงานร่วมกัน จะผลงานก็จะได้มีประสิทธิภาพ ขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์และรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์ทุกท่านและขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ได้เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันมาเสมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน